กินเนื้อกินหยัง เห็นเขาถ่ายคลิปมา ต้มเขาคือแซ่บแท้ เอามือขวดนำกระทะ เขาคือเฮ็ดแซ่บแท้วะ <laughs> กินกันแบบเอร็ดอร่อยเลยล่ะ <coughs> คนแต่ละเผ่าพันธุ์ แต่ละหม้อง แต่ละที่ก็มีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ต่างต่างกันไป ล่าสัตว์มาได้ก็เอาหนังสัตว์มานุ่งมาห่ม ต้มใส่กระทะ นั่งล้อมกัน มือจับ มากินกัดดึง เบิ่งสีหน้าสีตา คือเป็นตาเอร็ดอร่อยแท้ มันซุมหมู่เรา ของกินถ้วยนั้นถ้วยนี้ มีแต่ของดีดี เพิ่นว่าบ่แซ่บ เพิ่นว่า <laughs> หรือมันมีหลายบ่ แต่ก่อนก็ป่นถ้วยเดียวเดะล่ะเนาะ แม่ตึงเนาะ แม่จนได้วางกฎไว้ ห้ามจ้ำป่นเอามือตำกันเดะ นึกเนาะ ของลูกหลายเนาะ คันผู้ใดจ้ำป่นเอามือตำกันน่ะ ถูกแส้โลดล่ะ <laughs> เอ๊ะ สิเอามือตำกันอยู่ในพาข้าวเดะ คะลำ เพิ่นว่านั่นเนาะ ผักกฐินอ้อมถ้วยลงโค้งแล้ว บักหุ่งก็หาตำยากอยู่เดะ คือจั่งมันบ่หลายคือสมัยนี้ บักหุ่งก็ดาย กินข้าวแลงแล้วก็คือเบิดเดะ บ่มีเดะ ข้าวก็เกลี้ยงกล่องพอดีนะ กินข้าวแลงแล้ว ห้อยใส่ตะขอไว้เทิงในคลิปไฟ ในครัวหั้นบาด <laughs> เป็นเด็กน้อย ไปเบิ่งหนัง กลับมาเลิกๆ ซื้อลูกชิ้นมา บ่ได้ซื้อหลายหรอก สองไม้สามไม้ล่ะ เงินบ่มี ซื้อมาแล้วบัดฟ้าวมา เข้าหากล่องข้าว ข้าวเย็นน่ะ เอามากินกับลูกชิ้น โอ้ย เดี๋ยวมันแซ่บ หมอหนึ่งมันมักกินแจ่วลูกชิ้น ลูกชิ้น โอ้ย พ่อใหญ่นั่นว่าจะสั่ง ปาดกะหล่ำแล้ว ปาดกะหล่ำอีกอยู่หั่น ลูกชิ้นไม้เดียวนั่นน่ะ กะหล่ำปาดมาก็เป็นตองหล่อง คือซ้อนนี่เนาะ ก็ไปซ้อนเอาแจ่วเขาในกระปุก <laughs> แจ่วลูกชิ้น กินมา กินผักว่า คันลูกชิ้นจ้ำแจ่วมาก็มาดูดกินน้ำมัน ก็ไปจ้ำใหม่อีกลูกเก่านั่นล่ะ ว่านั่นนะ แล้วว่า โอ้ย บักนี่ เห็นมากินลูกชิ้นนำกูอีกเด้อ ลาวว่า <laughs> กะหล่ำกูเบิดสองหัว ลูกชิ้นมันบาทเดียวแล้วว่า <laughs> แพงกะหล่ำลาว <laughs> กินให้อิ่มเลยนั่นน่ะ <coughs> คือไปอยู่ภาคใต้นะ สมัยเป็นฆราวาส ภาคใต้นี่มันสิมีร้านขนมจีนนี่ โอ้ เขาเฮ็ดโอ่อ่าแท้เด้ ร้านขนมจีนมีเบิด ทุกน้ำเลย น้ำซั่ว น้ำกะทิ แกงเขียวหวาน โน่นนั่นนี่ ถ้าไปนั่งปั๊บนี่ เขาสิมาให้โลด คือ 15 บาท ถ้าบ่สั่งหยังนะ ไปนั่งปั๊บ จานแรกก็คือมาโลด 15 บาท หมอนั่นก็สิไปกินหวังอิ่มตั๊ว มีเงิน 15 บาทคือกัน กินจนรู้จักราคากันแล้วนะ แต่ว่าก็สิมี บ่คือร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ มีผักทุกอย่างอยู่ในกระจาด วางอยู่กลางโต๊ะนะ <laughs> เขาจนได้เอาผักมาให้สองเทื่อ <laughs> เทื่อแรกกินเบิด เทื่อสองเอามาอีก คิดเงิน เขาคิดแต่ค่าผัก 30 บาท ข้าวปุ้นก็แถมเขาว่า <laughs> ข้าวปุ้นแถมเขาว่า คิดแต่ค่าผัก 30 บาท มีเบิดนะ ผักกาดดอง ถั่วงอก ถั่วฝักยาว หยังก็ พริกขี้หนูเผา มีให้เบิดทุกอย่างนะ เขาคิดแต่ค่าผัก 30 บาท ขนมจีนแถม แบบว่า <laughs> โอ้ย ถ้าบ่มีหมู่ไปนำนะ มึงได้ล้างถ้วยเขาแท้ตั๊ววะ จั่งว่าบ้านเฮาบ่ทันมีร้านขนมจีนแบบโออาแบบอันนี้นะ อยู่ภาคใต้เห็นมาแล้ว ขายขนมจีนอย่างเดียวเด้ บ่ขายอย่างอื่นเด้ ขายแต่ขนมจีนนะ คือกันกับไปประเทศมาเลเซียนี่ก็ไปเห็นร้านน้ำชาเขานี่ โอ้ย เขาเฮ็ดขายน้ำชา ขายเม็ดฟักทอง เม็ดอันนี้ ขั่ว ขนมหวาน ตึกสองชั้นสามชั้น โออาคือหยัง ก็พาไปเบิ่งโกดังเก็บชาเขา เขาม้วนไว้คือเฮาม้วนปอไว้นี่ ห่อด้วยกระดาษ ห่อด้วยผ้า มีอายุ 8 เดือนบ้าง 2 ปีบ้าง 7 ปีบ้าง เขาห่อไว้หั่น ชาบางชนิดนี่ เก็บได้ฤดูเดียว ปีหนึ่ง มีอยู่หม่องเดียว แบบนี้ราคาแพงแฮงปานนั้นนะ แต่ละหม่อง คันว่าไปภาคเหนือแถวดอยแม่สลองก็ไป โอ้ย ย่างกายร้านเขาก็เอิ้นเขาไปชิมเบิดนะ ชิมนั่นชิมนี่ น้ำชา น้ำกาแฟ บ่ได้ว่าซื้อเด้ เอิ้นเขาไปชิมซะก่อน เป็นวัฒนธรรมการขายของเขานั่นนะ แนวเห็น <coughs> แต่ละหม่องแต่ละที่นี่ มีการเป็นอยู่ที่แปลกๆ กันไป แต่ว่าหลักใหญ่ใจความ คนก็กระเสือกกระสน ดิ้นรนเพื่อให้เจ้าของอยู่รอดนั่นนะ สิอยู่ไสก็สำบาย ถ้าเฮาเฮ็ดให้ถูกตัวบทกฎหมาย มีเงินก็สำบาย ใช้จ่ายเงินทองที่ได้มาก็สำบาย อยู่ไสก็เบาบางเรื่องทุกข์ ถ้าเฮารู้จักข้ออรรถข้อธรรมนะ เป็นฆราวาสก็บ่ทุกข์มาก บ่ขัดข้องมาก ถ้ามีอรรถมีธรรมในจิตในใจ เป็นพระ ถ้ามีข้ออรรถข้อธรรมในจิตในใจก็บ่ทุกข์มาก บ่เดือดร้อนมากนะ จั่งว่าแต่สมัยบวชใหม่ๆ แต่กี้ บาตรเหล็กนั่นเนาะ บ่ทันได้มีบาตรสแตนเลสใช้นำเพิ่นแล้ว บวชอยู่วัดบ้าน ไปบิณฑบาตนี่ ข้าวนึ่งใหม่ๆ แม่ออกจกใส่บาตรนี่ โอ้ย จะเป็นมันฮ้อน ฮ้อนไปทั่วบาตรเลย เสียนไปจั่งใดก็ฮ้อน แต่ว่าเห็นเด็กน้อยบวชฤดูร้อนทุกมื้อนี้ บาตรสแตนเลสน้อยๆ บ่มีถลกนั่น พระเขาก็บ่ให้ถือเด้ ให้อุ้มแต่บาตร พระพี่เลี้ยงเขาก็ย้านเด็ดฝาบาตรเหี่ย ถ้าแม่ออกว่าข้าวฮ้อนแล้ว สิเป็นจั่งใดวะเด็กน้อยเนาะ <laughs> คิดเห็น โอ้ย มันฮ้อนเด้ บ่หาแต่หลาย บ่หาแต่หลายปั้นเด้ ปั้นเดียวนั่นน่ะ ถ้ามันข้าวฮ้อน อายๆ เขาจกจากกองใส่ มันฮ้อนไปทั่วบาตรโลด มันบาตรสแตนเลสมันยังฮ้อนไปไว คิดเบิ่ง โอ้ย เด็กน้อย จั่งว่าลางหม่องพาไปบิณสองบ้าน สามบ้านก็บ่พาเข้าวัด ที่ 3 โมงยังเห็นพาเด็กน้อยบิณฑบาตอยู่ ทุกข์นะเด็กน้อย ย่างกินไปนำ ย่างบิณฑบาตไปนำ จกข้าวในบาตรกินไปนำ แล้วมันหิวว่าซั่นซะ <laughs> แม่ออกก็แล้วแต่บุญ เด็กน้อยก็ทุกข์ว่าแน่นอน <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ โอ้ย เอาพอดีพองาม โดยปกติแล้วเขามีเงินสนับสนุนตั๊ว ทั้งหน่วยงาน มีเอกสารยื่น เขาคิดเฉลี่ยเป็นรายหัวพุ้นเด้ ถ้าวัดใดมีเณรน้อยบวชหลายๆ ก็มีเอกสารส่งไป เขาก็ตกมาให้เป็นค่ากับข้าว ค่าน้ำปานะ แต่ก่อนฮู้ หัวละ 80 บาทต่อวันพุ้นเด้ เณรน้อยนะ ถ้าเอามวลหมู่นั้นมาเลี้ยงดูเด็กน้อย ก็บ่หาแต่ไปพาบิณฑบาตหลายบ้านเนาะ สงสารเด็กน้อย บ้านเฮาก็บ่ได้ถึงขนาดว่าสิได้จ้างแม่ครัวมาดูแลเรื่องอาหารดอก บอกกันซอยกันมาเฮ็ด บิณฑบาตก็ว่าแต่ให้เป็นไปตามเหตุตามคองมัน สิไปหม่องหั้นหม่องนี้ก็ไปหม่องเดียวซะ อย่าสิไปหลายบ้านหลายจั่งซี้นะ 2 โมงกว่าสิ 3 โมงยังเห็นพาเณรน้อยบิณฑบาตอยู่ รถประกาศออกทางหน้าแจ๋วแจ๋ว เสียงพิณตะล่องตะล่องตะล่อง ห้วย แต่หมู่เฮานี่หลวงพ่อไพเทศน์โดนก็ยังสูนเลยเว้ย <laughs> ไหนสิเซาจักเทื่อ หิวข้าวแล้วเด้ เทศน์ยามเช้านี่ไปเทศน์นำการนำงานนี่ ถ้าพระเทศน์ติดลมนี่ โอ้ย ผู้จัดพระเทศน์นี่ก็ต้องเบิ่งของแต่ละประวัติ แต่ละองค์แต่ละท่าน เฮาก็รู้จักอยู่ว่ามันเป็นมาจั่งใด องค์เทศน์ได้หลาย อย่าสิไปเทศน์ยามเช้าบ่ได้เด้ ตำบักหุ่งบูด ป่นบูดเลย <laughs> เอาพอดีพองามนะ เวลาของมันยามเช้านี่นะ บางองค์มันกล่าวสัมโมทนียกถายามเช้าบัด ดึกใส่แต่พระบัด โอ้ย เอาไปเอามา <laughs> ดึกใส่แต่พระนะ นำเรื่องวินัยใส่พระปึ้มปึ้มปึ้มดุดันขนาด ไปมาเลย การวางตัวการแสดงธรรมเห็นแต่อดีตเจ้าอาวาสวัดภูดินแดงแล้ว หลวงพ่อมหาสุพงษ์ กล่าวสัมโมทนียกถา เวลาก็เหมาะควร ภาษาศัพท์แสงใส่ก็สละสลวยนะ กล่าวสัมโมทนียกถานี่ก็หมายความว่ากล่าวเอาคุณงามความดี ของคนของญาติของโยมที่มาร่วมงานมื้อนั้น เขาทำคุณงามความดีมาครึ่งค่อนชีวิตจั่งซี้ มากล่าวสรุปให้เป็นเรื่องราวกระชับย่อลงมาภายใน 20-30 นาทีนี่นะ เว้าให้เขามีความบันเทิงเจริญในใจในข้ออรรถข้อธรรม ให้เขามีความตั้งมั่น ศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา ทานศีลสมาธิปัญญา ยกระดับจิตเขาให้สู่การประพฤติปฏิบัติ เรียงย่อคุณงามความดีที่เขาทำไว้หลายๆนั่น มาขมวดสรุปลง ให้มันเป็นตาฟังนะ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว กระชับขึ้นมา เห็นบ่เขาเขียนเรื่องสั้นในหนังสือ ในคอลัมน์ หนังสือพิมพ์ เขาเขียนบ่หลายเลย แต่ว่าคนอ่านก็ติดใจ อยากอ่านซ้ำอีกนะ เนี่ยข้ออรรถข้อธรรมมันเป็นแบบนั้นนะ เทศน์บาดนี้ โอ้ย สมัยเด็กอีก ถ้าผู้หนึ่งขึ้นเทศน์ องค์ที่มีชื่ออยู่หั่น เพิ่นจั่งว่า ไปงานนี่ เป็นทุกข์ก็มีเด้พระ เห็นหลายรูปหลายองค์ คันพระหลายแบบนั้น สิมีชื่อเฮาเทศน์บ่น้อ ทุกข์นะ สิมีชื่อเฮาเทศน์บ่น้อ คันมีชื่อแล้วบาดนี้ ถ้ามีองค์ขึ้นก่อนเทศน์บ่ลงบาด กินเวลาหมู่แหน่บาด โอ้ย เทศน์หลายแท้ เวลาถึงเฮาบ่น้อ <laughs> ไปงานแทนที่สิ จิตใจเบิกบานเป็นบุญกุศล ภาวนาปล่อยวาง ก็เป็นทุกข์กับเรื่องมวลบ่นี้คือกัน ภิกษุผู้มีความละโมบ แม้ไปร่วมงานก็เป็นทุกข์นะ ละโมบ ย้านเจ้าของบ่ได้แสดง บ่ย้านเจ้าของบ่ได้มีบทบาทจั่งซี้นะ สำคัญคือกันเด้เรื่องของมวลบ่นี้ บางองค์บ่มีชื่อเทศน์ จนบ่ฉันข้าวนำหมู่ก็มีนะ ก็มี ย่างหวนอยู่หลังศาลา สมัยตะกี้มีหลวงพ่อหนึ่ง เพิ่น เขาเอิ้นเพิ่นหลวงพ่อเคนหุด หลวงพ่อเคนหุด ลาวก็เทศน์ดีเด้ เคยฟังลาวเทศน์อยู่ มาทันลาวอยู่หน่อยหนึ่ง ผู้เฒ่า แต่ว่าลาวเพิ่นสวดลวดบาด สวดลวดในการเทศน์บาด ลาวบ่มีชื่อเทศน์หรอก แต่ว่าถ้าประกาศเอิ้นชื่อนักเทศน์บ่มาง่าย ลาวสิเวียนขึ้นธรรมาสน์ปุ๊บปั๊บโลด <laughs> สวดลวดเทศน์ว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเทศน์นี่ โอ้ย อย่ามาตึงไปฟังนี่ โอ้ย ศรัทธาอย่างแง่ แล้วก็เอาของลาวคักคือกันเด้ มีความชำนิชำนาญในการเทศน์ ว่าลาวบ่ค่อยเทศน์หลายแบบ ลาวก็เทศน์กัณฑ์ของลาวกัณฑ์เดียวนะ ก็เลยมีความชำนาญในการเว้านะ แต่ว่าลาวสิเป็นพระสวดลวดในการเทศน์ บ่แม่นเวลาเจ้าของสิเทศน์ บ่แม่นชื่อเจ้าของก็เอิ้นมาเทศน์ ไปเทศน์นะ โกยกลับขึ้นธรรมาสน์โลดเด้อ <laughs> ก็เอิ้น แล้วก็เลยเอิ้นหลวงพ่อเคนหุด สมัยตะกี้ ไปงานหนึ่งคือกัน นี่เว้าเรื่องนักเทศน์อยากเทศน์ว่านั่นเด้อ ธรรมเมาเด้ ของมันธรรมเมา มันอยากเทศน์ เขาประกาศชื่อหลวงพ่อหนึ่งเทศน์ ลาวก็ฟังเทศน์อยู่ในศาลา ลาวก็ฟ้าวมาปลุกหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อ ถึงเวลาหลวงพ่อเทศน์แล้วเด้ หลวงพ่อลาวก็ฟ้าวกันเด้อ หลวงพ่อน่ะก็ได้ โอ้ย บ่แม่นธรรมดาเนาะ งานวันเกิดหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีเนาะ ไผก็อยากเทศน์ แล้วก็ฟ้าว ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ องค์มาบอกกลับเข้าไปกุฏิ กลับเข้าไปศาลาอีก องค์นี่ออกจากห้องน้ำ ห่มผ้าเรียบร้อย เท่านั้นขึ้นเทศน์ตั้งนะโมแล้วบัด องค์ที่มานำนั่นปลุกเขานั่นน่ะไปเทศน์ไปเลย <laughs> กลับลงมาบาด โอ้ย เขามาครูบาอาจารย์พระเถระนำเอาบาด ท่านเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งซี้ มาปลุกเพิ่นอย่างดี กลับไปคือไปเทศน์เอง แล้วก็ประกาศเพิ่นบ่ไปจักเทื่อ ประกาศบ่ไปจักเทื่อจั่งใด ท่านมาปลุกเพิ่น ท่านเข้าห้องน้ำ เพิ่นเข้าห้องน้ำ ท่านก็เห็นอยู่ ท่านคือบ่รอให้เขารอแต่พุ้นเลย <laughs> นี่ความอยากเทศน์ สมัยตะกี้เฮาก็อยากเทศน์คือกันเด้ อยู่อุดร เทศน์จากเทศน์ที่ไปเทศน์ไสอยู่ในป่าบาดโอ้ยฟังครูบาอาจารย์อบรมนั่งสมาธิ คำเทศน์คำสอนหลั่งออกมาเป็นพวงซ้ำเล็กน้อยไปซีดเวทเอาห่อยไปกะแย่งเป็นพวงมานะว่าซั่น ห่วยมันอยากเทศน์แห้งหลาย ห่มผ้าผาดคาติปูศรีสนะหันหน้าของเอาไม้พุ่นแล้วกราบมับมับพุ่นเนี่ย โอ้ยตั้งนะโมอารัมภบทอย่างดีพุ่นเด้อยกพุทธภาษิตขึ้นมาเว้าเทศน์ใส่เต็มที่เลยเด้เสียงหน่อยเสียงใหญ่มัน <laughs> ใส่เต็มที่เลย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ก้มกราบหันออกมาไม่ออกแบกไม่สาว แง่ไก่มือแดงสองคนยืนอยู่ทางหลัง <laughs> พระก็ไปเพราะพระไม่ออกก็ไปเพราะไม่ออกว่าเพราะ มันเป็นป่าไงเนาะเป็นพันไร่บนป่านั่นก็ได้ว่าซั่น ถ้าสิว่าพระเป็นอีหยัง ที่สิมานั่งเทศน์นำอยู่ผู้เดียว ว่ามันเทศน์ค่อยเนาะก็สิเทศน์เสียงดังเติบตัวมันได้อารมณ์ในการเทศน์ <laughs> นี่พระอยากเทศน์ หมู่กันด้วยกันไปอยู่สาเซิงเศร้าตะกี้ ขอหลวงพ่อเพิ่นไปภาวนาอยู่พู้นถึงยอดเขาอีกหุบหนึ่งกันนะย่างไปก็สิประมาณกิโลกว่าๆเกือบ2กิโลนะขึ้นเขาที่ดีที่ดีไป มองหันเณรอยู่แต่กี้เณรน่ะมีบารมี พอออกก็เลยไปขุดบ่อขุดสร้างให้เฮ็ดกุฏิให้อยู่นะ มันยามค่ำยังมาลงทำวัดนำหมู่ กับยามบิณฑบาตยามเช้าช่วงบ่าย ยกจิตวัดให้ภาวนาปฏิบัติดูแลอยู่พุ่นละว่า เมื่อนั้นเพิ่นอยากเทศน์เว้ยโอ้ยคุณไผ่ผมก็อยากเทศน์แท้เนาะ <laughs> ว่าอยากเทศน์สิยากหยังผมสิขอหลวงพ่อให้ว่า <laughs> ผมสิขอหลวงพ่อให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสมันก็บ่มักเทศน์มักเว้าอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็บอกอันนี้เล็กน้อยไปหานาที10นาทีไปเพิ่นก็แล้วไป มีแต่นั่งแต่หยังไป องค์นี่เพิ่นไปภาวนาอยู่ผู้เดียว ธรรมะ มันขึ้นตัวบาดอยากเทศน์ตัวละบาดเด้ <laughs> วันพระน่ะลงมา คุณไผ่ ผม อยากเทศน์เว้ยเพิ่น อยากเทศน์มันก็สิยากหยังผมก็สิขอหลวงพ่อให้ตัวว่าซั่น คืออยู่บ่คือเนอะเว้ยเฮาอยากเทศน์แล้วก็เทศน์ขอเพิ่นเทศน์มันแต่เพิ่นอนุญาตเฮาก็เทศน์ตัวว่าซั่น ก็เลยขอหลวงพ่อเพิ่นว่าอยากเทศน์ก็ดีเนอะเว้ยเอ้าเทศน์ให้ไม่ออกต้นฟังมันพระก็ดีตัว โอ้ยแล้วก็นำของเรามันบ่มีหม่องผิดหรอกเทศน์นั่น มันผิดอยู่หม่องอยากนะสำคัญอยู่หม่องอยากนี่แหละ เทศแล้วว่าหลังจากวันพระมาโอ้ยผมอยากอายเลยผมอยากอายจังได๋อยากอายที่ผมนะ ที่ว่ามันย่ำอยากขึ้นมานี่จังว่าหลวงพ่อ หลวงปู่แหวนเพิ่นยังบอก หลวงปู่ผางหลวงปู่ขาว พวกท่านต้องไปอีสานอย่าเอาธรรมเมาไปสอนญาติสอนโยมนะ มันสิเป็นทรงนี่บ่ ลางองค์นี่ผู้ใดเทศก็บ่ดีคือเพิ่นเด้โอ้ยใจมันเพิ่นเทศดีผู้เดียวนะ นี่สำคัญนักเทศก็ต้องระวังเจ้าของกันเด้ เคยอบรม พระผู้เพิ่นมี พรสวรรค์มีการอยากเทศ เป็นนักเว้านักเทศนักแสดงนี่ ท่านต้อง มีวินัยกว่าพระเพิ่นบ่เว้าบ่แสดงเด้ หนึ่ง อย่าไปขอเพิ่นเทศ สอง ไปงานไสก็สร้างถ้าเฮาบ่ได้รับฉันทะ จากเจ้าหน้าที่พระเจ้าอาวาสในงานเพิ่นมอบให้เฮาเป็นโฆษก แม่นไมค์ที่วางอยู่ข้างก็อย่าไปเว้าว่าซั่นดอก สาม แม่นเขามอบให้เฮาก็สร้างแต่ว่าอยู่ในงานโฆษกมันหลายต่างคนต่างบอกไปตาม คติเจ้าของ อีกทั้งเฮาบ่ได้มีข้อมูลในงานชัดเจน แม่นเขามอบให้ก็อย่าไปเว้า ผลเสียมันสิมากผลเสียมันสิมากกว่าผลได้ว่าซั่นดอก เฮ็ดให้เสียว่าซั่นดอก จำไว้ว่าซั่นดอก ต้องมีวินัยกับเจ้าของหลายเติบเด้มันอยากปานใดเบิ่งมันอยู่หั่นละ คือครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันอยากแท้ตำครัวนี่ตักใส่บาตรแล้วน้ำลายสิไหลโยดๆพุ่น ยู่บาตรหนีไกลๆลุกหนีอย่ากินมันมันสิตายบ่ เฮ็ดนำมันเพิ่นเว้าไปให้เฮาได้คิดนั่นนะ บ่แม่นว่าโอ้ยไปงานน่ะก็ต้องได้แสดงออกไปงานก็ได้แสดงออกเฟียอยู่เลาะหน้าไมค์หั่น ซ้ำขี้เหล้าเฟียอยู่เนาะหน้าฮ้านหมอลำบ่เป็นท่าเด้ว่าซั่นดอก เฮาต้องรู้ประเมินเจ้าของได้ว่าซั่นดอก ไปงานใดเพิ่นใช้เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดได้เบิด เทศน์ก็ได้ฟังเทศน์ก็เป็น ล้างแก้ว ต้อนรับครูบาอาจารย์เฮ็ดได้เบิด ปรับตัวให้เข้าณปัจจุบันปรับตัวให้กับสถานการณ์งานที่เฮาไปให้มันได้และให้มีความสุขกับสิ่งที่เฮาทำ มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้น เฮ็ดจั่งซั้น โอ้ยยังว่าเฮาต้องวางตัวหลายเติบอยู่เดะของม่วนมื้อนี้ก็ได้บ่แม่นว่าเป็นเอาง่ายแต่ได้ เป็นพระก็ดีนะ จังว่าอย่าสิเมาเทศน์หรือว่าเมาเทศน์แล้วว่านำอยู่คุมื้อ เทศน์ไปนี่ไม่ถึงยังบ่ยอมออกจากเฮือนอยู่ ไปอยู่หยังอยู่หั่นกระดอกกระเดือ เจ้าถามอยู่เมื่อคืนนี่ โอ้ย จะอยู่เอาอีหยังแม่ตึง จะบ่เบื่อบ่หน่ายบ่วะ ออกมาบวชก็ได้ ตัวบวชบ่โกนหัวอยู่วัดนี่ ลูกไผ่ หลานเขย น้องชาย น้องสาว เขาคิดฮอด เขาก็มาแจกข้าวอยู่วัดจั่งซี้ล่ะ มาจั่งหันก็เอิ้นมาแจกข้าวนี่ แจกข้าวได้กินเลยนะ บ่ได้มาแจกข้าวตอนตายอะนะ เขาก็ได้บุญนำเฮา เขาก็เข้าวัดดูกว่าเก่าเด้ ถ้าเอื้อยมาอยู่วัด แม่ย่ามาอยู่วัด เขาก็อยากมาวัด มาหา แต่บัดลูกเต้าเหล่าหลานมันก็อยากมาหา อยากมาจั่งหัน อยากมาจั่งเพล ตลอดบาด นี่ไปอยู่ให้เขาฮ้ายอยู่หั่น ไปซ่าเรายายจอย เขาว่า <laughs> บอกไว้เลยยายจอย อย่าจมนะยายจอย เขาก็ว่าอีกแล้ว ไปอยู่หั่นแล้วก็ฮ้ายอยู่หั่น แฮงสิตื่มบาปให้เขาอยู่เรื่อย ฮ้าย โกรธบุพการี บิดามารดา โอ้ย กูสิไปดอกสู ว่าซั่น กูย้านสูบาปนำกูหลายกว่านี้ ว่าซั่น หนีไปอยู่วัดพุ้นดอก ว่าไปจั่งซั้นเป็นหยัง กอดอยู่หั่นแหล้ว ไปบ่ได้แล้ว โอ้ย มาคิดเบิ่งความเสียสละของสิทธัตถะราชกุมาร เสียสละส่ำใด หนีออกจากความสนุกสนาน หนีออกจากความสะดวกสบาย หนีออกจากอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายทั้งปวง มีกิเลสอยู่นั่นได้หนีออกไปนั่น ติดเด็ดเดี่ยวส่ำใดใจของเพิ่น เพิ่น หมู่เฮามีส่ำนี่ยังหนีบ่ได้ คิดว่าจะเอาอีหยัง <laughs> เอา อ่อนฟัง